สวัสดีครับ พบกับช่องเทพบารมีหนุน คลิปนี้เราดูดวงของชาวราศีกันย์ ดวงจะมีลาภลอยบ่อย สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน บอกได้เลยว่าจะมีข่าวดี ข่าวดีในที่นี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องราวโชคลาภลาภลอย ลาภลอยจะเข้ามาในปีนี้ ในโชคชะตาของชาวราศีกันย์อาจจะมีลาภลอยบ่อยๆ หนุนนำดวงชะตาของท่าน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยน มีความสุข ความเจริญ ไม่อยากจะไปต่อสู้กับใครมันเหนื่อย เบื่อกับปัญหาต่างๆ คนที่มองโลกในแง่ลบท่านอยากจะอยู่หลีกหนีให้ไกล ไม่อยากอยู่ใกล้เขา คนแบบนี้เราไม่ต้องการ แต่ว่าบางครั้งบางคราวท่านก็ได้พบได้เจอ การเริ่มต้นในชะตาชีวิตของท่านเป็นอย่างไร การเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี เพราะว่าท่านเป็นคนที่ใฝ่รู้ เรียนรู้การปลูกเพาะปลูก ไม่ว่าจะปลูกเงิน ปลูกทอง ปลูกบ้าน ปลูกรถ คุณเป็นคนเรียนรู้และอดทนรอคอยได้ดีมาก คนเกิดราศีกันย์เป็นคนที่มีความสุข มีคนที่สนุกสนานร่าเริง ดวงชะตาของท่านถามว่ามีลาภลอยบ่อยไหม มีบ่อยมาก แต่ว่าเรื่องการตัดสินใจบางครั้งมันจะเลือกแล้วก็ผิด เหมือนกับท่านไปอยู่กับใครบางคน เหมือนกับดวงของเขาอ่ะ เขาฉุดท่าน ดวงเขาฉุดท่านทำให้ท่านรู้สึก ดวงชะตาตกต่ำ ย่ำแย่ หรือเขาหักอกท่านทำให้ดวงชะตาลาภลอยหายไป คนตอนบทดวงดีทำอะไรก็ดีไปหมด คนตอนบทดวงร้ายทำอะไรก็ร้ายไปหมด แต่บทดวงร้ายอยู่ดีๆจะเข้ามาเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องมีนามกิริยา และการกระทำนะครับ ผู้ที่ถูกกระทำ แล้วท่านคือผู้ที่ถูกกระทำ นามผู้นั้นเขาเข้ามาทำ ถ้าท่านไม่มีนาม มันก็ไม่มีกิริยา ดวงท่านก็ยังเปิด เพราะฉะนั้นท่านต้องใช้ชีวิตให้เป็นนะครับ เข้าใจหลักของดวง ดวงของท่านจะเริ่มต้นด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องง้อใคร อุปสรรคของท่านอยู่ข้างหน้า เดินอ้อมเอานะครับ หรือว่าท่านเป็นคนที่บากบั่น เอาจริงเอาจัง สวรรค์มอบอะไรบางอย่างให้แก่ท่าน มันเป็นข่าวดีในชะตาชีวิต ไม่ว่าจะเป็นลูกชาย ลูกสาว นับรถบ้าน ความสามารถของท่าน ได้มอบให้แก่ท่านแล้ว และความซื่อตรง ความจริงใจ ปฏิบัติคุณงามความดีเกิดอยู่ในตัวท่าน ท่านชอบอะไรตรงๆ จึงผู้อุปถัมภ์น้อยมาก กับการที่ท่านซื่อตรง ยืนหยัดหลักการของท่าน ทำให้ท่านต้องเหนื่อย ทำให้ท่านต้องยืนหยัด แต่การยืนหยัดในครั้งนี้ จะมีคนเห็นคุณงามความดี แต่ยังไงก็แล้วแต่ ท่านก็จะเกิดความตึงเครียด ระแวดระวังไม่หมด กลัวคนโน้น กลัวคนนี้ กลัวคนนี้ กลัวคนโน้น เขาจะมาดีหรือเปล่านะ เขาจะคิดอะไร เขาจะเป็นอย่างไร เมื่อท่านรู้ ท่านก็ควรที่จะรีบปรับปรุงแก้ไข ส่วนมากท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร คนที่ทำให้เราเจ็บก็คือคนที่เรารักมากที่สุด ถ้าเป็นใครตาสีตาสา เจ้ากรรมนายเวรตาสีตาสา ก็แค่โยนเขาทิ้งไป มันไม่ได้เจ็บ อย่างนี้ไม่ได้เรียกเจ้ากรรมนายเวร เป็นบุคคลที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าย่ำแย่ ทำให้ท่านจิตตก ถ้าท่านอยู่กับใครแล้ว อยู่กับเขาแล้ว ทำให้รู้สึกว่าตัวเองด้อย อย่าอยู่ครับ ชาวราศีกันย์ ถ้าท่านอยากมีลาภลอยบ่อยๆ คนไหนที่ทำให้ท่านจิตตก ทำให้ท่านรู้สึกว่าหงอ หงอย ดูเป็นคนที่สายตาแล้ว เป็นคนไม่ฉลาดสำหรับเขาเลย ท่านต้องหลบหลีกออกมา เขาไม่ใช่พลังบวกสำหรับเรา และความสุขความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะบังเกิด ดวงชะตานั้นตกตำแหน่งคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเป็นเรื่องปกติ ถ้ามีคนอย่างนั้นเข้ามาก็หลบหลีกครับ เขาทำให้เราด้อย เขาไม่แสดงตัวนะว่าเขาอิจฉา แต่ว่าเขาจะอ้อมๆด้านหลัง และเพื่อนของท่านจะรู้สึกย่ำแย่ คนอยู่ใกล้ท่าน จะคิดว่าท่านเป็นคนไม่ฉลาด เพราะว่าบุคคลท่านนี้คอยเป่าหู ท่านไม่เอาใคร ท่านไม่เป็นคนแบบนั้น ท่านเป็นคนแบบนี้ แต่ถ้าท่านหลีกหนีออกมาความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงความร่ำรวยจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน คู่ครองของท่านนี่แหละจะช่วยหนุนนำดวงชะตา ปัญหาต่างๆเกิดความตึงเครียดในช่วงชะตาชีวิต มันเล่าร้อนแรงร้อนแรงเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้น ปล่อยวางแล้วก็หลบหลีกถ้าหลบหลีกได้ยากมากนะ แต่ว่าทำยังไงได้ ท่านต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมกับใครบางคน การอยู่ตรงๆแบบท่านอยู่ไม่ได้ ชะตาราศีกันจะต้องอยู่แบบอ้อมๆ การที่ท่านหลบหลีกหลบแบบอ้อมๆลาภลอยจะเข้ามาบ่อยมาก ท่านลองสังเกตดู ลาภลอยจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ให้ท่านมีความสุข เงินเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ค่อยๆรับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวก็เฮง ความรักก็ถือว่าเป็นลาภลอย ท่านได้ความรักมาแบบทนุถนอม ท่านก็ต้องรักเขานะเพราะว่าลาภลอยมันไม่ใช่ใหญ่มันไม่ได้สวย มันไม่ได้เลิศเลอ ท่านจงมุ่งมั่นรักคนที่เขาเข้ามา เทพเทวดาจะหนุนนำ ถึงแม้ท่านจะรู้สึก อารมณ์ในลักษณะที่ความเร่าร้อนเกี่ยวกับเรื่องเพศ แต่ท่านเป็นผู้ให้ ท่านเป็นผู้ที่มีความจริงใจ และดวงชะตาท่านจะเปิด โอกาสที่จะเข้ามาทำให้ท่านย่ำแย่ในชะตาชีวิตดวงของท่านแข็ง ใครจะเข้ามาทำร้ายทำได้ยาก เพราะว่าเป็นคนเปิดเผยเป็นคนที่มีคนคอยสนับสนุน เพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย มีการรื่นเริงสังสรรค์มีความสุข แต่ว่าก็ต้องเลือกคนคบให้ดี การจัดแจงกับปัญหาต่างๆระแวดระวังคนเกาะกิน ไม่จริงใจ การริเริ่มการงานของท่านไปได้สวยเพราะว่าคุณมีพรสวรรค์สวรรค์มอบมาให้ บางคนอาจจะร่ำรวยมาตั้งแต่เด็กเกิดมาเป็นราชรถมาเกิด มีความสุขสมหวังเจริญรุ่งเรือง มีตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน แต่โดนบีบบังคับในชะตาชีวิต ดวงชะตาของคุณคนที่รู้จักท่าน ได้สักระยะหนึ่งจะทำให้ท่านมีความสุข ทำให้ท่านมีลาภลอยเพราะฉะนั้น การที่ท่านคบกับใครบางคนควรที่คบกันยาวๆอย่าอะไรนิดหน่อยก็เลิกคบ อะไรนิดหน่อยก็ไม่เอาแล้ว คบกันยาวๆดูใจกันยาวๆ ถึงแม้เขาจะมีข้อเสีย ท่านก็ปรับปรุงแก้ไข แต่ต้องดูนะว่าคนคนนั้นไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรของท่าน คนที่เป็นในลักษณะ บ้าระห่ำ บ้านะครับลุยแรง อาจจะเป็นคนที่ช่วยเหลือท่านก็ได้ ในคราวที่ทุกข์ร้อนคนแบบนี้จะเข้ามาช่วยเหลือ แต่คนลักษณะนิ่งดูดีดูเด่น จะไม่ช่วย ปัญหาต่างๆถ้าเกิดขึ้นอย่างรุนแรงคนคนนั้น ไม่มีทางช่วยเด็ดขาด คนที่มีลักษณะ ค่อนข้างที่จะรุนแรงในชะตาชีวิต เอาจริงเอาจัง คนคนนั้นจะคอยช่วยเหลือท่าน นี้ก็สังเกตให้ดีครับ ดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ลักษณะแบบนี้ ตรงกับท่านหรือไม่คอมเมนต์กันมาบอกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง สวัสดีครับ